โซแบร์
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาคีบตุ๊กตาใน map Roblox กันค่ะ ตัวแรกที่เราจะคีบ ตัวนี้นะน้องน่ารัก
แผนเพื่อชีวิตฟรี
เราจะได้ไหม
ในพื้นที่บ้าน
เล่นเลย
สวยงามอย่างที่
มันก็อาจจะยากนิดนึงนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะโกงเหมือนของจริงอะทุกคนจริงเราก็ไม่ได้ว่ามันแบบ มันโกงเอาตังค์อะทุกคน แต่อันนี้มันฟรี เอ้ยทำไมมันเบี้ยวอย่างเงี้ย
ที่ตรงนี้ไม่ใช่
คนอันนี้ได้ใช่ไหม ยัง ไม่ใช่ อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอ้ยไม่ใช่ อีกนิดนึง เอ้ย เออกด รอค่ะ อย่าหลุดอย่าหลุดน้องได้แล้วได้แล้วได้
ในก็เปิดตัวไปตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายน
เล่นอันนี้ดีกว่า น่ารัก
ให้บริการรักษาชีวิต ปรากฏแต่อะไรตั้งแต่การ ความเป็น
เอาเลย แล้ว
ครับ
อะไรอ่ะเอ้ยน่ารักอุ้ย
วงเล็บว่า การจัดกิจกรรมระดมทุน
ไม่มีอะไรเลยนี่หว่า
ให้กับโรงพยาบาลเกรทออร์ตันสตรีทที่รักษาหลานชายซึ่งตอนนี้อายุ 26 ปี ที่เป็นโรคโครงสร้างหัวใจรุนแรงตอนอายุได้ 6 ขวบตอนนั้นหมอบอกว่า
อันนี้เขาแรกของฟรีค่ะ อุ้ยเกือบ จะเดินเข้าไปข้างในแล้ว อุ้ยอันนี้น่ารักอุ้ยมันจับได้หรอ อุ้ย อันนี้น่ารัก อุ้ยทำไมแพงจัง <coughs> เออได้อะไร ฮะได้อะไรก่อน
ที่เนเธอร์แลนด์
เอ้ย อยากได้ตัวนี้อ่ะ สีส้ม กับสีเขียว อันนี้ได้แล้วสีม่วง
โดยเชิญเชฟชำนาญมืออาชีพและมือสมัครเล่นเข้าร่วมแข่งขัน
ตามเรามาเลย อุ้ย
นำขนมปังจริงร่วมชมสถานที่สำคัญในนครนิวยอร์ก
ทำไมห้องมันสีดูแบบเนี้ย ฉูดฉาดจัง
เช่นอนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพ
โอ
ความชมและสีสันเหมือนกับของจริงมาก
้ ไม่มีตังค์แล้ว โอเค ทุกคนเราจะกลับเต้นไปนะ
ในกลุ่มโลกส่วนออนไลน์ โดยประกาศผลในวันที่ 19 มกราคมปีหน้า ผลงานที่เป็นตัวจริง
อ้าวมานี่มานี่ลืม
ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศสาขา
เดินขึ้นมา
ยานความเป็นมหานครนิวยอร์ก ซึ่งขนมปังเป็นอนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพ
ว้าว อุ้ยอันนี้คืออะไรไฟนะเนี่ย
ที่เห็นตุ๊กตาของลูกตัวเล็กๆน่าเกรงกลัว
ได้แน่นอน นี่ โดน ไม่ติดเหนียวแน่นหนึบเป็นตีนตุ๊กแก โอ้ย อยากเล่นตู้ต่อไปละ อยากจะรู้ว่ามีอะไรให้เราจะได้บ้าง ไม่เคยมีดวงกับอะไรเป็น ประมาณเท่านี้เลย เนี่ยเหมือนจะได้นะ ลงเลย เนี่ยได้แน่ เชื่อสิ เนี่ยนี่จะมาเดินทำไม ไม่อยากทราบ เฮ้ย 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 แรงมาก เฮ้ย แรงมาก แรงมากทุกคนตู้นี้ได้ ตู้นี้ได้จริง ตู้นั้นโคตรดีอ่ะ เคนอะไร ตังเรารวย เรารวย
ที่หอคอยที่คล้ายกับหอไอเฟล
อะไรคะ อะไร ชี้มาทำไมก่อน
คุณพุทธิพงศ์วชิราศรีสิริกุล
เราจะกลับไปคีบน้องมา มา มา มาเหมือนเดิม กด กด กดเหล็ก ตู้เนี้ยไม่โกง ลงเลเวอร์ ไม่ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าตู้เนี้ย เคยให้เราแล้ว ใช่หรือเปล่า ไม่ได้ไม่เป็นไร โอเค น่ากลัวตาย โอ้ย น่าเกลียดจังวะ เอาอีก เอาอีก ตู้นี้ทำให้ฉันรวย มานิดนึง
ใช้เวลา รวมๆก็ประมาณ
อ่ะ เน็ตกาก อย่ามายุ่งกับฉันตรงนี้ โอ้ย ฉันพลาดเอง เราไปดูตู้อื่นดีกว่า ตู้นี้มันขี้ง่ายนะทุกคน ได้เราจะรวย ได้ ไม่ได้อีกแล้วใช่ไหม เริ่มไม่ทนละ นี่ความบังเอิญนะ อุ๊ย อันนี้ อยากได้สีชมพู แต่ไม่เอามันก็ได้เหมือนกันตัง ลงเวอร์ มันต้อง เกลียดเกลียดเกลียด อยากกินก๋วยเตี๋ยว
ไปที่เราจะไปเที่ยว
เราจะลองคีบอันนี้อีกรอบหนึ่งนะทุกคน
คริสต์มาส ชาวบ้านเขาเรียกความสามารถนั่งได้อย่างราบรื่นในตัว และมันจะขับขี่เพื่อจะ ตลาดคริสต์มาสเมืองเธอที่มีชาเล่
ไม่ร้องเพลงดีกว่าเรากลัวเราร้องเหมือนเกินว่าจะติดลิขสิทธิ์
ตั้งแต่ครั้งล่าสุดที่190 ปีหรือ 31 ปีก่อน ความยาวของตลาดเรียบ
โอ้ยอาจจะยังเวอร์
ปีนี้ยาวถึง1 กิโลครึ่ง บาร์แห่งความอธิษฐาน
เครียดเครียดเครียด
ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากผู้ที่มาเดินตลาด
ลง
สิ่งที่พวกเขาปรารถนาหรือเขียนคำขอบคุณสำหรับปีดีๆที่ผ่านมา
มา อุ้ย เกิน
และมาแขวนไว้บนต้นไม้
มันไม่มีปุ่มเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไง ลง
ปีนี้ที่ผู้จัดการ
พลาดตรงไหน
บอกว่าทุกปีมีผู้มาเยี่ยมชมตลาด
อันนี้ก็น่ารัก ไป
20%
ไปไปไป
20%
ปล่อยปล่อยไม่เอาแล้วก็เห็นอยู่เนี่ยว่าไม่ได้แล้วจะคีบลงมาทำไมเร็วๆดิ เป็นทรงกล่องเหลี่ยมๆมาทุกคน
มีหมู่บ้านซานตาคลอสตั้งอยู่บนก้นอาร์กติกในเมืองโรวานิมิเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในเขตลาปแลนด์คือดินแดนทางตอนเหนือสุดของประเทศฟินแลนด์และเป็นหนึ่งในนอร์เวย์สวีเดนรัสเซีย
ตรงเป๊ะ แน่
เมืองโรวานิมิขึ้นชื่อ
ถ้าหลุดนี่ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ
และใบหูซานตาคลอส
ถ้าน่าเลิกเล่น
ที่เป็นบ้านเกิดอย่างเป็นทางการ
อุ้ยอีนี้สวยจังอ่ะ
หรือเมื่อ 60 ปีก่อน
แต่ไม่เอาดีกว่ากลัวเสียตังค์
โดยทางเมืองต้องการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว
แต่เป็ด
จึงสร้างหมู่บ้านซานตาคลอสขึ้นมา
เล่นเป็ดกัน
และนับจากนั้นได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของประเทศฟินแลนด์ที่นักท่องเที่ยวสามารถพบกับลุงซานต้า
ถอยถอย
และทำกิจกรรมสนุกมากมาย เช่นนั่งรถเลื่อนหิมะที่ลากโดยฝูงเรนเดียร์แบบเดียวกับซานตาคลอส
หน่อยนึง
หรือนั่งรถเลื่อนเรนเดียร์ระหว่างที่
ลง อี ยา
ที่ต้องการไปสนีย์ไปจากหมู่บ้าน
โอ๊ย
เดียวกันเต็มไปด้วยผู้คนที่ต้องการส่งความอวยพรคริสต์มาสจากหมู่บ้านซานต้าพร้อมกับส่งตราไปรษณีย์พิเศษจากเขตอาร์กติก
รำคาญละ
ในช่วงเวลานี้ของปี ทุกๆวันลุงซานต้าจะได้รับจดหมายหลายหมื่นฉบับจากเด็กๆทั่วโลก
ไปโก้ อะไรเอ่ย
เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์คนนี้บอกว่าตอนนี้ซานตาคลอสได้จดหมายจากทั่วโลกแล้วถึง
โอ้
300,000 ฉบับ และเมื่อใกล้ถึงเวลาคริสต์มาส
อันนี้น่าเล่นเวอร์
มีจดหมายรวมกว่า 500,000 ฉบับแน่นอน
ได้ตังค์อุ๊ย
ตอนกำลังเดินเข้ามา
น้องกำลังน่ารักเลยเดี๋ยว โคตรหลอนอะ
สำหรับพุทธในสมัยนี้คุณหมอบอกว่า อยากให้ทุกคนทราบว่าโลกนี้มีหลาย เป็นการโลก และเขาอาจจะกลัวว่า จะให้เป็นผู้พบการ และแก้ และ
I love my dog. ฉันได้เธอแล้ว เธอกระโดดทำไม ฉันจะคีบอันนี้แหละฉันขอเธอ หมาน้อยคอยรักของเรา ลง ว้าย อยากได้ตังค์ไม่อยากได้ตุ๊กตา ไม่ต้องเอามาให้ก็ได้ดีละ อุ้ยมีหมาสองแบบนี่หว่าเราหมาแบบก็ได้ ลง เอา แรงมาก แต่อันน่ารักแต่แอบแพง เรามาเล่นนี้กันดีกว่า เห็นคนตะเกียที่หัวเขียวๆอ่ะ เล่น แล้วมันได้หมดตู้เลย เหลืออันนึงให้ฉันลอง ฉันก็อาจจะยังนะ นั่น เสยหน้าดังโป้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 งแล้วบอก อย่ามายุ่งกับฉัน
ประจำ
เอ้ยนี่น่ารักดี
25 ธันวาคม
สีชมพู
ในพิธี
มันคืออะไรอ่ะ
สะพานไมตรีทรงเป็นประธาน
อันนี้ไม่มีเพชรพลอย
ประธาน ของเชียงรายและภริยาในพิธีเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 จังหวัด
โอ้ เราจะปิดคลิปแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ทุกคนดู
และพระราชราตรี
ถ้าลองได้นะ
เสด็จพระราชดำเนินไปยังค่ายฝึกอบรมทหารกองบินที่ 3 อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี โดยมีพระมหาเกียรติยศถวายความเคารพ โอกาสนี
เลย
ราชาราชาวิษณุยศ ผู้ทรง
เราขอเช็คเอา
อุดรธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระ
นี่ได้แล้วทุกคน
ผู้
ขอเดานะ อันเนี้ยอาบยังสุดๆค่ะ
รา อุด รธานี พระบาทสมเด็จ
เดี๋ยวมันจะขึ้นมาแค่นั่น
เสด็จด้วยการ
โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงแสดงพระราชกรณียกิจที่จังหวัดลำพูน
การแต่งตัวใหม่ล่าสุดที่เริ่มไม่ใหม่แล้วของเรา
เวลา 16:53 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดย
วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบา ย เอ๊ะอารมณ์เสีย